นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติงาน ทำความสะอาดเก็บขยะปรับภูมิทัศน์ จุดทิ้งขยะหลังวัดสุวรรณคีรีวงศ์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน เปลี่ยนติดตั้งทั้งดับเพลิงใหม่ พื้นที่ชุมชนบ้านกะหลิม นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองลงพื้นที่มอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้กับกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง และบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองร่วมเปิดจุดบริการบางลาสะอาดปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองร่วมประชุมซักซ้อมความเข้าใจ การเฝ้าระวังและแจ้งเตือนแผ่นดินไหวและภัยสึนามิ รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองร่วมพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือรับมอบเรือกู้ภัยให้กับเทศบาลเมืองป่าตอง นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองเป็นประธานเปิดโครงการสุขาภิบาลอาหารในเขตเมือง ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบนโยบายการปฏิบัติงานแก่ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองป่าตอง วันพฤหัสบดีที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่บริเวณจุดทิ้งขยะด้านหลังวัดสุวรรณคีรีวงศ์ นางลลิตามณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตองและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติงานทำความสะอาด เก็บขยะ ปรับภูมิทัศน์ จุดทิ้งขยะบริเวณด้านหลังวัดสุวรรณคีรีวงศ์ของเจ้าหน้าที่งานรักษาความสะอาดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อความสะอาดมีสุขอนามัยที่ดีในพื้นที่ และเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง โดยเทศบาลเมืองป่าตองได้กำหนดเวลาทิ้งขยะมูลฝอย และขอความร่วมมือจากประชาชนร่วมด้วยช่วยกันปฏิบัติดังนี้ นำขยะใส่ถุง มัดปากถุงให้เรียบร้อย นำไปวางณจุดทิ้งขยะตามเวลาที่กำหนด ขยะชิ้นใหญ่ให้แจ้งเทศบาลเก็บเป็นรายกรณี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่งานรักษาความสะอาดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองป่าตอง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ดหกสามสี่ ห้าสามสามหนึ่ง
มาลองนี้ ใช่เข้ามาลงแล้วเขาก็แยกขยะกอง เขาเลยว่าเดี๋ยวเคลียร์กองนี้ก่อนก็จะได้ดูนุ่ง
วันพฤหัสบดีที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่บริเวณชุมชนบ้านกะหลิม นางลลิตามณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่ตรวจสอบถังดับเพลิงเก่า เพื่อเปลี่ยนและติดตั้งถังดับเพลิงใหม่ ในพื้นที่ถนนพระบารมีซอยห้า และถนนพระบารมีซอยหก ชุมชนบ้านกะหลิมจำนวน ยี่สิบห้า ถัง โดยการเปลี่ยนถังดับเพลิงในชุมชน เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการความปลอดภัย เพื่อลดความเสี่ยงจากอัคคีภัย สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ และเพื่อให้ประชาชนมีอุปกรณ์ใช้ระงับเหตุเพลิงไหม้เบื้องต้น เพื่อลดการสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน วันศุกร์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ชุมชนชายวัด ชุมชนบ้านโคกมะขาม และชุมชนบ้านกะหลิม นางลลิตามณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง และเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการสาธารณสุข กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่มอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้กับกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ซึ่งเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง และบุคคลที่มีภาวะปัญหาการกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้ ซึ่งโครงการดังกล่าวจัดโดยงานส่งเสริมสุขภาพ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองป่าตอง โดยได้รับการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช ร่วมกับเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อให้ผู้ที่มีภาวะติดบ้านติดเตียง สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขในชุมชนได้อย่างทั่วถึง และมีสุขภาพการดำรงชีวิตที่ดีขึ้น
ลูกสาวอะ มันชื่อเล็กคนนี้
อะไรอ่ะ
ต่างข้องอ่ะ อาศัยโนดกับต่างข้อ
ได้เราไปก่อนเดี๋ยวมานะ
จ้า
วันศุกร์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกา ที่ถนนบางลา นางลลิตามณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง เจ้าหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย งานเทศกิจ และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรป่าตอง ชมรมผู้ประกอบการสถานบันเทิงหาดป่าตอง มูลนิธิพัฒนาป่าตอง เปิดจุดบริการบางลาสะอาดปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อยกระดับมาตรการด้านความสะอาด และความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว เป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างเทศบาลเมืองป่าตอง สถานีตำรวจภูธรป่าตอง ชมรมผู้ประกอบการสถานบันเทิงหาดป่าตอง และมูลนิธิพัฒนาป่าตอง เพื่อดูแลความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะการป้องกันเหตุอาชญากรรม อาวุธ ยาเสพติด รวมถึงความสะอาดของถนนบางลา วันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยศาลากลางจังหวัดภูเก็ต นายประสานประทีป ณ ถลาง รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมการประชุมเพื่อซักซ้อมความเข้าใจ การเฝ้าระวังและแจ้งเตือนภัยเหตุแผ่นดินไหวและภัยสึนามิ เพื่อสร้างการรับรู้ให้แก่ประชาชนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ จากห้องประชุมหนึ่ง ปภ อาคาร สาม ชั้น ห้า กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยมีนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุม โดยมีนายกองเอกอดุลชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และสื่อมวลชนร่วมการประชุม
คนคนละส่วนกันนะครับ สไลด์สไลด์ถัดไปครับจะเห็นว่าตัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่หก ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าสี่เจ็ด เกิดขนาดแผ่นดินไหว เก้าจุดหนึ่ง ความลึก สามสิบ กิโลนะครับ
วันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ป้อมตำรวจบังลาหาดป่าตอง นายสนกรกี่สิ้น รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือ รับมอบเรือกู้ภัยจากบริษัทต้นไทรมารีนเซอร์วิสเซลจำกัด ร่วมกับสโมสรโรตารี่ป่าตองบีชในการมอบเรือกู้ภัยให้กับเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล ของเจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดเทศบาลเมืองป่าตอง และเพื่อใช้งานสาธารณะอื่นๆ โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง นายเฉลิมพงษ์แสงดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ต เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองป่าตอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมเป็นสักขีพยาน
รือกู้ภัย และพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทต้นไทรมารีนจำกัดและสโมสรโรตารี่ป่าตองบีชในวันนี้
วันอังคารที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมพลาซ่าหนึ่ง โรงแรมดีวาน่าพลาซ่าภูเก็ตป่าตอง นางลลิตามณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการสุขาภิบาลอาหารในเขตเมือง ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองป่าตอง และผู้ประกอบการร้านอาหารในพื้นที่ป่าตองเข้าร่วมโครงการ สำหรับโครงการดังกล่าวนี้ จัดขึ้นโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อฝึกอบรม สร้างองค์ความรู้ด้านการสุขาภิบาลอาหาร และความรู้ด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ให้แก่ผู้ประกอบการและผู้สัมผัสอาหาร ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และตระหนักเห็นถึงความสำคัญ ของการสุขาภิบาลอาหาร สามารถนำไปปรับใช้ในการประกอบการของตน เพื่อให้ผู้บริโภคทราบและเกิดความมั่นใจว่าผู้สัมผัสอาหารในสถานประกอบการนั้นๆมีความรู้ความเข้าใจหลักสุขาภิบาลอาหารและส่งเสริมให้สถานประกอบการและภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการดำเนินการฝึกอบรมสุขาภิบาลให้แก่ผู้สัมผัสอาหารในความรับผิดชอบ โดยมีนายศิรวัฒน์เกรียงไกรหัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุขกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองป่าตองเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้
เช็คความสะอาดความเรียบร้อยของร้านแต่ละร้านนะคะ ก็อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญในส่วนตรงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นจุดสร้างรายได้อีกอย่างหนึ่งก็อยากให้ทุกคนมาอบรมวันนี้ตั้งใจเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการอบรมวันนี้นะคะ
วันอังคารที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนางลลิตามณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ การปฏิบัติงานผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ภายใต้สังกัดเทศบาลเมืองป่าตอง พร้อมทั้งมอบนโยบายการบริหารงาน และสอบถามปัญหาอุปสรรคต่างๆของสถานศึกษา เพื่อร่วมกันปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต โดยลงพื้นที่โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองป่าตองดังนี้ โรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตองบ้านใสน้ำเย็น โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองป่าตองหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองป่าตองสอง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองป่าตอง
ถ้าเราเพิ่มสวัสดิในส่วนสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นบ้านพัก หรือค่าครองชีพหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถจะมาดูแลครูตรงนี้ ให้ความอบรมให้ความรู้ความอะไรเนี้ยก็อยากให้เพิ่มในส่วนตรงนี้ของครูไปทุกๆคน